ทำอะไรอะยุบหนอพองหนออยู่ได้
นี่ชมพู่ ตกใจหมดเลย
โอ้โห
เอ้
นี่เธอบายซุ้มให้เสียงหน่อยได้เปล่าวะ
ย อืม
แล้วปล่อยให้ฉันสงบจิตสงบใจบ้างได้ไหม
อืม
ฮะโอ้
ไม่ได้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 เลยค่ะนี่เธอนั่งทำบ้าอะไรเนี่ยพวกเรานั่งดูตั้งนานแล้วเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยมานั่งอะไรยุบหนอพองหนอเนี่ย
เออนี่ดูอยู่นานแล้วเนี่ยตอนแรกกลัวว่าจะไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครกันหรือเปล่าเป็นอะไรเครียดเหรอหาแฟนไม่ได้
เออ
โอ้โห
เออ
ใช่ป่ะ
โอ้โหนี่เธอกล้าพูดอย่างนี้เหรอ
อ่า
นี่ฉันจะบอกงี้นะถ้าหาแฟนไม่ได้นี่ต้องออกไปข้างนอกบ้านออกไปสลิงดิงดองนิ่งหนองหาคนนู้นคนนี้
โอ้
นั่งจำศีลอย่างนี้ไม่มีวันเจอหรอกจริง
อืม
นี่
หืม
พวกเธอนี่อยู่กรมการเดาหรือไงฮะ นอกจากจะยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วยังเดามั่วๆไปอีกด้วยนะเนี่ย
อ่า
เออ
ฉันเนี่ยไม่ได้มีอะไรหรอกฉันเพียงต้องการจะสงบจิตสงบใจเท่านั้นเอง
เออ อื
โอ
แต่พวกเธอส้องคนเนี่ย
ม หืม
มาทำให้ฉันสติแตก
โอ้ยเสียงดังทำไมเนี่ยนี่
ยังตกใจค้างอยู่เนี่ย
เออแหม
จะสงบจิตสงบใจทำไมเดี๋ยวก็เป็นโรคซึมเศร้าหรอกรู้ป่ะคนเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะเอะอะเดี๋ยวก็ไปโดดตึกฆ่าตัวตายนะ
เออ เออเฮ้ยไม่หรอกไม่หรอกนี่ฉันว่าต้องแอบติดดูทีวีมาแน่เลยเพราะเขาบอกว่าฝึกบำบัดจิตแบบนี้เวลาที่ร่างกายไม่ดีอาจจะช่วยได้นะช่วงนี้วามไม่แข็งแรงนี่ใช่
เอาเหรอ เอ
ใช
ไหม่
อ
จริงๆแล้วมันก็ทั้งสองอย่างที่เธอพูดกันมานี่แหละเธอรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้สถาบันมะเร็งเนี่ยนอกจากเขาจะรักษาทางกายแล้วนะเขายังมีการเยียวยาทางใจอีกด้วย
อืม โอ้
อุ้ยเหรอ
อืม
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะ
จริงจริงจริงเคยได้ยินนะที่เขาบอกว่าร่างกายกับจิตใจมันต้องไปคู่กันใช่ป่ะพอจิตใจเราสงบมีความสุขแล้วร่างกายเราก็แข็งแรงบึกบึนไง
อืมใช่ อ๋อใช่
โอ้ยดีจังเลยอ่ะนี่ฉันขอเอาศูนย์นี้มาตั้งที่บ้านได้ไหม
อืม
ศูนย์อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ศูนย์มิตรภาพไทยกัมพูชา
เฮ้ย
เขาพระวิหาร
ไม่ใช่
ไม่ดีมั้งเฮ้ย
โอ้เป็นคนละเรื่องกันแล้วโอ้ชมพู่เนี่ย
อืม
ศูนย์เนี่ยคือศูนย์มิตรภาพบำบัด
อืม อ
อ๋อื
จำไว้นะศูนย์มิตรภาพบำบัด
ม อืมฮะ
เขาจำอยู่เนี่ย
เออ
เธอช่วยพาเขาไปส่งไอ้ที่ที่เขาจำไว้ด้วยในศูนย์มิตรภาพบำบัดเนี่ยโอ้ยเอาไปบำบัดเลยแล้วกันเฮ้ยไม่ไหวแล้วมันใช่หมด
เหรอ โอเคสบายได้ได้ เอาไปสองคนเลยฉันว่าดี
เออใช่ได้ฉันไปด้วยเฮ้ย
บำบัดทั้งคู่เลย <laughs> เอางี้เลิกเถียงกันเลิกเถียงกันเอาเป็นว่าเราไปฟังคุณเก๋กับคุณหมอกันดีกว่านะคะว่าข้อมูลที่แท้จริงเป็นยังไงบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรายืนอยู่ที่ศูนย์มิตรภาพบำบัดด้วยนะคะก่อนอื่นต้องเรียนถามก่อนว่าที่มาที่ไปของศูนย์มิตรภาพบำบัดเนี่ยเป็นมาเป็นไปยังไงบ้างอะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ศูนย์มิตรภาพบำบัดที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติเนี่ยเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
16-17 ศูนย์ ไม่ใช่เป็นหนึ่งเดียวนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งจะทำงานร่วมกัน เรามีคำจำกัดความว่าจิตอาสา
อือฮึ
เพื่อนช่วยเพื่อน
ค่ะ
ดูแลด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ เดี๋ยวนี้ก็เป็นคำ เทคนิคนะคะทางการแพทย์ว่า humanized medicine อะไรทำนองนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ตรงศูนย์มิตรภาพบำบัดนี้เนี่ยเราได้สร้างขึ้นมาได้ร่วมงานกันทำเนี่ยโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อจะดูแลผู้ป่วยด้วยจิตใจเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อือฮึ ทีนี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นของศูนย์เรามีอะไรบ้างคะ
ผู้ป่วยที่ดูแลตัวเองได้เราก็เชิญผู้ป่วยมาที่ศูนย์ จะมานั่งอ่านหนังสือร้องเพลงดูทีวีคาราโอเกะอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็มีกิจกรรม
ค่ะ
เช่นมีนักสังคมสงเคราะห์มาสอนการทำอาชีวบำบัดทำกิจกรรมประดิษฐ์หรือบางทีผู้ป่วยมะเร็งที่ผมร่วงก็จะมีอาสาสมัครมาช่วยสอนว่าการโพกผ้าที่สวยงามเพื่อให้ดูดีใช่ไหมคะ
ค่ะ จะได้มั่นใจขึ้น
ใช่มั่นใจแล้วก็นอกจากว่า
ค่ะ
ได้ปิดบังผมส่วนที่ร่วงไปแล้วเนี่ยก็ทำให้ดูดีด้วยเป็นเหมือนกับเป็นอะไรล่ะคะเป็นการแต่งกายสวยงามด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ อืม
ก็คือผู้ป่วยที่ช่วยตัวเองได้ก็จะมาร่วมกิจกรรมกับเราผู้ป่วยมะเร็งอีกกลุ่มหนึ่งคือผู้ป่วยมะเร็งกลุ่มที่จะต้องนอนอยู่ที่เตียงไปไหนไม่ได้เราก็มีกิจกรรมเช่นห้องสมุดเคลื่อนที่เอาหนังสือเอานิตยสารไปให้อ่านที่เตียงนะคะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
วันนี้ก็มีอาสาสมัครมาว่าอยากจะมาช่วยอ่านหนังสือผู้ป่วยที่เตียงที่คนไข้ที่ลุกไม่ได้
อือฮึ
หรือคนไข้ที่นอนอยู่ไปไหนไม่ได้พอดีวันเกิดพอดีแล้วมานอนอยู่ที่สถาบันมะเร็งเราก็มี
ค่ะ
Happy Birthday เรามีเค้กวันเกิดนะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนจากทางบริษัท
อ๋อ
S&P ก็ให้เค้กมานอกจากนั้นก็มีกิจกรรมดนตรีบำบัด
ค่ะ อือฮึ
ไปเยี่ยมผู้ป่วยที่เตียงบ้างหรือบางทีผู้ป่วยที่มาที่ผู้ป่วยนอกนะคะก็มาร้องเพลงกันที่ OPD เราเรียก OPD ก็มาร้องเพลงกันก็มีนักดนตรีค่ะอาจารย์จากมหาลัยศรีนครินทร์ประสานมิตรเนี่ยก็มาร่วมจัดกิจกรรมดนตรีบำบัดอย่างแต่ละปีทีมโจนัสคริสตี้ก็มาเยี่ยมคนไข้ถึงที่เตียงมาร้องเพลง
ค่ะ อืม อ๋อเหรอคะ ค่ะ
ต่างๆที่คนไข้อยากจะฟังเป็นต้น
ทีนี้พอเราก่อตั้งทางศูนย์ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบในทางที่ดีกับผู้ป่วยมากขึ้นยังไงบ้างไหมคะ
ก็อันที่หนึ่งก็คือทางด้านจิตใจอะค่ะเราจะเรียกง่ายๆว่ากิจกรรมเหล่านี้10
ค่ะ ค่ะ
อย่าง 20 อย่างนี้เป็นเหมือนความสุขบำบัดนะคะเหมือนหรือความผ่อนคลายบำบัดอะไรก็ตามที่เป็นการผ่อนคลายทางด้านจิตใจแล้วเนี่ยทางกายก็ดีมาเอง
ค่ะ
เพราะว่า
อื ม
ต้องเรียนว่าการผ่าตัดการรักษาโดยรังสีทางเคมีเนี่ยเป็นการรักษาทางกายใช่ไหมคะ
ค่ะ อือฮึ
คนไข้ก็ยังไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะได้ไปผ่อนคลายหรือมีใครมาดูแลทางด้านจิตใจมากเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็ทีมงานที่อยู่ในสถาบันมะเร็งเนี่ยทุกคนก็มาช่วยกันคิดนะคะโดยที่มีเนี่ยค่ะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เรียกว่าสปสช.เนี่ยก็เป็นแกนเป็นจุดที่เรามาเชื่อมโยงกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ศูนย์มิตรภาพบำบัดเนี่ย16-17
ค่ะ
แห่งเนี่ยนะคะก็จะมีการมาประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ทีนี้ในอนาคตอันใกล้นี้ล่ะคะเรามีการวางแผนไว้ไหมคะว่าเราจะมีการเพิ่มเติมกิจกรรมอะไรเข้าไปอีกไหมคะ
ก็คือสิ่งที่เรามีเนี่ยนะคะอย่างที่เรามีเนี่ยเราก็ไม่ได้จัดให้ผู้ป่วยได้ทุกวันเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าทำให้ได้เราก็อยากจะทำให้ทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างดนตรีบำบัดเนี่ยคนไข้ขอมาเลยว่าโอ้ยมาแค่อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยน้อยไปขอทุกวันได้ไหมมาร้องที่เตียงได้ไหม
อ๋อ ค่ะ คนไข้ชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าอย่างดนตรีเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่เคยขัดขวาง ในเชิงลบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไข้ผ่าตัดคนไข้รังสีคนไข้เคมีได้รับฟังดนตรีแล้วเสริมในเชิงบวกหมดค่ะ
ค่ะ อือฮึค่ะเห็นได้ชัดเจนว่าคือสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวไม่พอต้องดูแลเรื่องของสุขภาพจิตใจตามไปด้วยนะคะอย่างที่ทางศูนย์มิตรภาพบำบัดได้กำลังทำอยู่ณตอนนี้นะคะแล้วก็เชื่อว่านี่จะเป็นบ้านหลังเล็กๆที่สร้างความสุขใจให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งได้อีกมากมายทีเดียวนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านดรพรทิพาพิชาเป็นอย่างมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ้ามารวมกันทำห้าข้อไม่ทำไม่สูบบุหรี่ไม่มีเซ็กมัวไม่มัวเมาสุราไม่ตากแดดจ้าปลาน้ำจืดดิบไม่เอา เอาเชิญมารวมใจกันทำห้าข้อห้าทำออกกำลังเป็นนิดทำจิตแจ่มใสกินผักผลไม้กินอาหารหลากหลายตัวร่างกายเป็น
ความปรารถนาดีจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข